กราบสวัสดีครับพ่อพี่น้อง
สวัสดีจ้า สาวอีสานจ้า
สิพาพ่อพี่น้องมาเข้าป่าพี่น้อง เก็บเห็ดกับสาวอีสาน
จ้า
เดือน 11 พี่น้อง เดือน 11 เกี่ยวข้าว สิเริ่มเกี่ยวข้าวใหญ่พี่น้องเนาะ เขาเจ้าว่าเห็ดออกพี่น้องเอ้ย เห็ดสำมะปี๋ เห็ดปวกออก หนุ่มกับสาวอีสานสิมาลองเบิ่งมันสิได้บ่ เข้ามาติดตามพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งนำกันว่าสิหมานบ่มื้อนี้
แม่น
บ่เคยเก็บจักเทื่อพี่น้อง ช่วงเกี่ยวข้าว สิเริ่มเกี่ยวข้าวเนาะ เก็บเห็ดสำมะปี๋เขาเจ้าว่ามันออก เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งกับสาวอีสานสิได้บ่เนาะ สิได้แกง สิได้แกงบ่พี่น้อง มาลุ้นนำกันพี่น้องเนาะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้หนุ่มกับสาวอีสานเฮ็ดคลิปใหม่ต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องมาเข้าเบิ่งนำกัน สิหมานบ่หมาน ปะ จ้า สาวอีสานย่างน้องบาน มา มา บานเข้าป่านำกัน เบิ่งป่า อย่างเอ้ย เดือน 11 บ่เคยมาเก็บเห็ดสำมะปี๋เดือน 11 พี่น้อง ปีนี้ฝนมันดีเนาะ ฝนดีแฮง เห็ดเกิดตลอดเนาะพี่น้อง หาอยากหากินคือเก่าพี่น้อง ป่าเคยหาอยากหากินป่านี่พี่น้อง ป่าอุดมสมบูรณ์เนาะ ป่ายังอุดมสมบูรณ์คือเก่าพี่น้อง มา มันหมาน น่ะ ขัวขี้ปุ่ม
เขาเจ้าเฮ็ดฟอยล์แม่นบ่
ใช่ เออ อันนี้เขาเอิ้นดอก ดอกเขาเจ้าเอาไปเฮ็ดฟอยล์นี่พี่น้อง ดอกแขมเนาะ กลับมาบัดนี้ดอกแขม แขมเป็นดอก ต้นแขม พี่น้องมาเบิ่ง สิได้จักดอกบ่ สาวอีสาน
เขาไปหั่นแน่เลย
มันสิหมานบ่พี่น้อง ก็มาเบิ่งนำกัน เห็ดปวกเดือน 11 นี่ เห็ดปวก เห็ดสำมะปี๋เนาะ จะว่าได้อยู่บ่ท่านพี่น้อง มันได้อีหลีบ่ พี่น้อง
พี่น้อง สาวอีสาน
อ่ะ โชคดี อ่ะ โชคดี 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 พี่น้องเอ้ย มาพ้อหมู่เห็ดปวกแล้ว อุ้ย อันซ้อนแต่พี่น้องบาดนี้ พี่กำลังบานพี่น้อง โถ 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 โถ
เอา บ่กินแล้ว เพราะว่าเอาได้
โอ้
เออ พี่น้อง
ใช่ล่ะ
เอ้ย ดวงดีคัก
ใส่สาวอีสาน โอ้ พี่น้องเอ้ย หมานแล้วเด้อบาด
ดอกไง
หมาน หมานแล้ว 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 หมานแล้ว
วันพอดีเนาะนี่
พี่น้อง เก็บเอาเจ้าสาวอีสานบาด เห็ดปวกพี่น้องเอ้ย ได้แกงละบาดนี่
มันอยากวายแล้ว
มันอยากบานแล้วพี่น้อง มาพ้อนางยามเพิ่นบานแล้วเนาะ
วายแล้ว
เออ ก็เอา ซ่างมันเถาะ เก็บไปเจ้า โอ้ย พี่น้อง อาจสิพ้อมื้อวานเนาะ พอดีเนาะ
มันบ่ได้มา
มามื้อวานพอดีพี่น้องเอ้ย มันจะบานแล้ว มาพ้อนางตอนเพิ่นบานเนาะ
แล้วพี่น้อง
ดึงเอา ดึงเอา พอได้ไปแกงเฮา เอ้ย แต่ดอกใหญ่พี่น้อง พุ่น พุ่นทางพุ่นละ
เบิ่งเห็นอยู่
เออ ดอกน้อย
ตอนนี้มันเหี่ยวแล้ว
เก็บเอา
ไปหาเบิ่งแถวนี้ก่อน
เก็บเอาเนี่ยนั่น เออ ดอกงามครับพี่น้อง มันบานเนาะ
หาเบิ่งแถวนี้ก่อน แบบเขาเลย หากัน หาแถวนี้ก่อน เป็นตะเกียบดี
แดงพี่น้อง
เออ พี่น้อง
เอา
ก็นี่ล่ะพี่น้อง
เห็ดเดือน 11 เนาะพี่น้องเนาะ มันได้แกงก็ดีเด้อตัว
พี่น้องนะ
ได้แกงก็ดีแหละพี่น้อง เห็ดยามนี่มันแม่นยามสิมาเก็บเห็ดแดงเห็ดกอเนาะ เดือน 11 แห้งนะพี่น้อง โอ้ สามดอกสี่ดอกเลย
ดอกงาม
แกงก็ถือว่าดีแล้ว
ก็จังซี่แล้วก็จะเอา
หาอีก ได้แกงเฮานี่ มันได้แกงจัง ฮะ ปาด โอ้ย คือดอกใหญ่เลยพี่น้อง เอ้ย ว่ามันเห็ดละโงกพี่น้อง เห็ดเบี้ย เอ๊ะ เห็ดเบี้ย เห็ดละงาก เห็ดหยัง เห็ดกินได้บ่ล่ะ เออ กินได้อยู่นะ เห็ดดินเนาะ แม่นเห็ดน้ำฟาน โอ้ย ดอกใหญ่ครับพี่น้อง เห็ดน้ำฟานล่ะ ขนาดมันขาวบ่เฮ้ย
โอ้ย ก็เห็ดน้ำฟานล่ะแล้วๆ เลย
เออ เห็ดน้ำฟานพี่น้อง แกงแซ่บเลย ดอกมันใหญ่เลย เคยพ้อบ่ เห็ดละโงกเดือน 11 พี่น้องเอ้ย
ใช่ เห็ดละโงก
แม่นบ่ เบิ่งคักๆ กันนะ
แม่น หอมอยู่นั่น ดมเบิ่งหอม หอมห่วยๆ เห็ดละโงกบ่หอม เห็ดละโงก
หอมอีหลีพี่น้อง เห็ดละโงกหอมอยู่
หามูลกัน
เอาไปตั้งเงินแท้พี่น้อง เดือน 11 ก็เกิดเห็ดละโงกบ่อยู่นี่
หามูลแต่ไอ้นม ต้องมีหมู่แล้ว
ว่าเห็ดละงากมันหอมอยู่
เห็ดละงากบ่หอม เห็ดละโงกน่ะ หาเบิ่งหมู่
ช่างว่าแท้ เห็ดละโงกมาเกิดยามนี้บาด ยามเกี่ยวข้าวก็เกิดเห็ดละโงกซะบ่พี่น้อง
บ่หอมเด้น่ะ ตัวนี้มันหอมไหม
ตัวนี้บ่หอมเนาะ
เห็นตัวนี้มันหอมไหม ดม
ก็น่าคล้ายๆกันเด้ แต่ว่าหน้าคือคล้ายๆกัน เฮ้ย
คล้ายกันอยู่ จะดมเบิ่งนี่ล่ะ มันหอมนี่น่ะ
บ่ทันมั่นใจปานใดดอก หอมก็หอมอยู่เลยดอก
เอาถิ่มนะ
นำเจ้าก็บ่มั่นใจปานใดเด้อ บัดใดแท้เด้อ
เห็ดละโงก
มันก็ซ่าง มันหน้ามันบ่นั่น
เห็ดละโงก กันเห็ดสง่ามันขึ้นจังซี่นี่
มันหน้าคือกันแหม หน้าคล้ายๆกันเลย
ฉันก็บ่มั่นใจก็เอาถิ่มหั่น เห็ดละโงกมันขึ้นโลด
บ่มั่นใจ มันบ่มั่นใจแหม มาพี่น้อง บ่มั่นใจ ย่านแม่นเห็ดละงากแหม มันหอมอยู่แต่ว่าก็บ่มั่นใจ ดอกเดียวก็เบี้ยได้เด้ ต้องเชี่ยวชาญดีเด้จึงกล้ากิน นี่ นี่เห็ดเผิ้งพี่น้อง เออ ติดดินเอ็ดแปดอยู่นี่ เห็ดเผิ้งนี่นี่ แม่นบ่วะ มันบ่แม่นเด้นี่ บ่แม่นเห็ดเผิ้ง เห็ดอีหยังวะ กินได้บ่นี่ ขนาดเคยเก็บเห็ดยังงงๆอยู่เห็ดอันนี้ นี่ บ่ จะเบิ่งก่อน ข้างใต้มันเป็นอันนั้นนะ
บ่แม่น
กินได้บ่ บ่ กินบ่ได้เอาถิ่ม เห็ดเบี้ย เห็ดเบี้ย เบี้ย แถวนี้ต้องเห็ดนาแลออกแถวนี้ นี่ นี่มาเบิ่งเห็ดนาแล เคยได้แถวนี้พี่น้อง
ป่าหอมมัน
ป่าหอม
หาทางพุ่น
เดี๋ยวไปเบิ่งเห็ดนาแลแถวนี้ก่อนนี่
เดี๋ยวหาทางพุ่นบัด หาไปทาง
เลาะกกอันนี้พี่น้อง กกอันนี้มันเกิดเห็ดนาแลดีๆนี่ เนี่ย ต้นสาดนะพี่น้องเนาะ ใบสาดหล่นลงเกิดเห็ดนาแลหลายๆแถวนี้ สุเทียหวา สาวอีสานไปเลาะมันก่อน มันมีบ่ มันเดือน 11 แล้วเนาะ มันออกบ่เห็ดนาแลก็ได้ โอ้ย เห็ดอิหยังเขาเจ้า มันเน่าบ่นี่ เน่าแล้ว นี่ เห็ดอิหยังวะนี่เน่าเลย
เห็ดดินบ่
โอ้ย เห็ดเบี้ย เน่า ดอกงามพร้อมพี่น้อง เห็ดดินดอกบักใหญ่เลย ขาวจูนพูน ขาวจูนพูนเลย มีดอกเดียวบ่ ฮะ
แถวนี้มีเบิดบ่ หาแถวนี้มีบ่
ดอกดิน เห็ดดิน
นี่เห็ดอิหยัง เห็ดเผิ้งจ้ะ
ไหน โอ้ กลีบสวยๆเลย
โอ้ย กลีบน้อยๆ
เออ
เห็ดดิน หาแถวนี้ก็มีกัน
พี่น้อง ดอกลายๆ เนาะ แล้วก็กำ
แถวนี้แหละมันเกิด
แถวนี้แหละ สุเทียก็ได้เนาะ แล้วก็กำเนาะ
สิไปหาเบิ่งเห็ด
มันมีหมู่เด้ เห็ดเผิ้งข้าวก่ำซุเทื่อ
มันเกิดทางพุ้นเด้อ พุ้นๆ ทางในดงจังหน่อย
ข้าวก่ำซุเทื่อมีหมู่เด้พี่น้อง หาหมู่จักบาทกะ หมู่เห็ดเผิ้งก่ำจักบาทกะ
ไปหาเห็ดอันนั้นข้างหลังก่อน
นี่ดอกหนึ่งมันบ่นี่ โอ้ เป็นจากเน่าอะพี่น้องดอก กรุกกรุกกรุ พี่น้อง นกเขาฮ้องเทิงหัว เห็ดแดงใหญ่ พุ้น บักใหญ่เลย โอ้โห ดอกเบ้อเร่อเทอคือกันละเว้ย พี่น้องเอ้ย เพีย หนาดอกหนาเลย
หาหมู่มัน เห็ดกอตัวเขาเอิ้น
เออ เห็ดกอใหญ่
เนาะ
โอ้ย ก็บ่งามปานใดดอก เห็ดกอยามนี่เนาะ มันได้แกงก็ดีละตัว ดอกหนาคักพี่น้อง กอใหญ่
หาหมู่มันแข็ง
เออ เห็ดกอ เห็ดหยัง เฮ้ย ข่อยกี้โปมข่อยบักใหญ่พี่น้อง เฮ้ย บ่ได้เอาเสียมมา
หาเบิ่งแถวนี้ก่อน เห็ดกอแถวเกิดหลาย
หา หา บรรยากาศดีดีพี่น้องมื้อนี้ เข้าสู่ฤดูหนาวสองมื้อเนาะ สองสามมื้อแล้ว เพิ่นว่าสิเริ่มหนาวแต่วันที่ 1 เนาะ มื้อนี้วันที่ 3 แล้วพี่น้อง เข้าเขต เข้าช่วงฤดูหนาวแล้ว นี่วันที่ 3 เนาะ เบิดฝนแล้วล่ะพี่น้องบาดนี้ ฮอดยามหนาวแล้ว โอ้ บรรยากาศดีครับพี่น้อง ในป่าในดง อะไร อะไร เจออะไร เจองูเนอะ โอ้ เห็ดผึ้งข้าวก่ำเนาะ
เห็ดผึ้งอันนี้ก็มี
โอ้โห เห็ดผึ้งเหลือง
เออ หาแถวนี้ล่ะ เห็ดผึ้ง
ผึ้งเหลือง เห็ดผึ้งแดง
เห็ดผึ้งแดง
เออ เอา โอ้ เห็ดผึ้งข้าวก่ำนางน้อยนะ งามๆ เลย
หาแถวนี้ล่ะเฮา นี่ล่ะเห็ดผึ้งมันแดงแผ่นแดงสิล่ะเห็ดผึ้งอันนี้
ผึ้งเหลืองติ
หาแถวนี้เลยจ้ะ
หาอ้อมโพนนี่ก็ได้ เห็ดผึ้งข้าวก่ำ ดอกบักใหญ่เลย ป๊าด ดอกใหญ่ครับพี่น้องเอ้ย ไปนะ เห็ดผึ้งเหลืองเนาะ ทุกเทื่อมีหมู่เด้เห็ดนี่ งั้นสาวอีสานก็ได้ดอกหนึ่ง มาหาเห็ดอันนี้ โอ้ย งามครับพี่น้อง บาดนี้ ดอกใหม่ๆ สดๆ
ที่งามคัก โอ้ย
ดอกงามครับพี่น้อง
แน่พี่น้อง หาแค่นี้แหละเฮา
อันนี้ ดอกหนึ่งเอาไว้นั่นนี่
ตัดขาก่อน
เผิ้งข้าวก่ำ แกงแซ่บเด้อพี่น้อง เห็ดเผิ้งข้าวก่ำ โอ้ พี่น้อง เป็นตาแกงแซ่บคักพี่น้องเอ้ย ดอกใหม่ๆ สดๆ เนาะ เฮียงกันซ่องลองอยู่ เอื้อยกับน้อง เอ้ย งามคักพี่น้องไป แกงแซ่บตะนายเลยนี่ เอ้ย พี่น้อง เจ้าล่ะ แดงสดคัก เห็ดกอ แกงแซ่บตะนาย โอ้ ดีตัวได้เห็ดหำฟานแหม เขาบ่พ้อจักดอกเลย เอา
อันนี้สิตัดขาถิ่ม
แค่ตัวพ้อเห็ดหำฟาน
พอแล้วเนาะ
แกงแซ่บตัวเห็ดหำฟาน ไอ้สาเจ้า
ดอกหนึ่ง
หั่นละ สองดอก โอ้ เห็ดดินกับแกงแซ่บคือกันล่ะ
พุ่นดอกหนึ่ง หลายดอกอยู่
ใช้ดอกหนึ่ง โอ้ มาพ้อของป่าเห็ดดินพอดีพี่น้องไป
ดอกหนึ่ง
ดอกงามพี่น้อง ดอกงาม พี่ แกงแซ่บ
เห็ดเกิดเดือน 11
เห็ดเดือน 11 พี่น้องเอ้ย ก็เคยเห็นนี่ล่ะ
ฝนดีเด้
ฝนดีเนาะ เห็ดสำมะปี๋ก็เกิดได้ทุกยามกันนะ ฝนดีเนาะ ดินซุ่มเนาะพี่น้อง
แม่น
มันก็บ่แพ้เดือน 6 เดือน 7 กันนะ ดอกเห็ดก็ได้ เอ้ย งามคักพี่น้อง ดอกหนาคัก พูดอะ สาวอีสานเอ้ย ดอกเห็ดก็บ่แพ้เดือน 6 เดือน 7 คือกันละ เดือน 11 ก็ได้พี่น้อง ดอกใหญ่ดอกหนาคัก เอ้ย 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 เอา แกงแซ่บแต่นายพี่น้อง หวานๆ
แม่น แถวนี้ละเกิดดี
เอ้ย
ต้องหาไปหาตรงนี้ก่อนเฮา
ดอกงามคัก เอ้ย ต้นซ้อนใช่ปะ ดอกหนาคักพี่น้องเอ้ย มา มาพี่น้อง บาดมา เห็ดกำลังสุกๆ พี่น้อง สาวอีสานตำฮุ่งก่อน ตำฮุ่งแกงเห็ดพี่น้อง ตอนเที่ยงเนาะ กินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวสวยเด้อ แกงเห็ด แกงเห็ดเดือน 11 เนาะ เห็ดปวก เห็ดสำมะปี๋ เห็ดแดง เห็ดกอ หลายเห็ดหลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะ เรียบร้อยพี่น้อง แกงเห็ดเนาะ
แกงเห็ดพื้นมา
ได้แกงเห็ดได้ถ้วยหนึ่งแล้วพี่น้องเนาะ ยังอยู่ในหม้อก็ยัง นี่ได้ถ้วยหนึ่งพี่น้อง แกงเห็ดพี่น้อง แกงเห็ดฮ้อนๆ เนาะ เห็ดป่าเฮา กับตำบักหุ่ง กับผักพี่น้อง มา มากินข้าวสวยนำกันพี่น้อง หอมหอม บ่ได้กินโดนพี่น้อง ตั้งแต่เดือน 6 เดือน 7 พุ้นเนาะ จนมาฮอดเดือน 11 พี่น้อง
โอ้ แซ่บเลยล่ะ
ใส่ผักกาดแยงจักหน่อยพี่น้อง หอม แกงเห็ดเดือน 11 พี่น้องเอ้ย ธรรมดาบ่ได้กินในยามนี่ ยามเกี่ยวข้าวเนาะ ปีนี้ป่ามันชื้นเนาะพี่น้อง
ผักกระถิน เอามาแม่
เออ ถิ่นที่ใส่ได้ปะ ลุกบ่ได้เด้อบัด หัวเข่าคาขา พี่น้อง ตำบักหุ่งกับแกงเห็ดเข้ากันได้พี่น้อง ผักกำลังออกมา ผักกระถินพี่น้องบ่ะ
ไปหั่นละ ใส่จานนั่นละ
แกงเห็ดฮ้อนๆ นะพี่น้องเนาะ กินตอนเที่ยงๆ อากาศก็บ่ปานใดเนาะพี่น้อง มาเข้า
เก็บเห็ด
หน้าหนาวเนาะ
พี่น้อง อันนี้อาบน้ำอยู่ แต่เก็บเห็ดมาแล้ว <laughs> มันเขาแล้วยังไปอาบ
เห็ดเผิ้งข้าวก่ำแกงแล้วดอกดำๆ เลยพี่น้อง เห็ดเผิ้งข้าวก่ำ
พี่น้อง สุดยอด
แกงแล้วดอกดำๆ พี่น้อง แต่ว่าก็แซ่บอยู่ ฮ้อนฮ้อน ฮะ
ฮ้อนยัง
โอ้ย ข้ามหมอกใหญ่ฮ้อนๆ พี่น้องเอ้ย โอ้ย โอ้ย ฮ้อนฮ้อน ตำบักหุ่งใส่บักกอกก็แซ่บตัวเนาะ
เป่าพี่น้อง ฮ้อน
ตำบักหุ่งใส่บักกอกก็แซ่บพี่น้อง กอกสุกเนาะ ช่วงหน้าเกี่ยวข้าวนี่ หน้าเกี่ยวข้าวก็กอกสุกหล่น ซดคำใดก็ฮ้อนคำนั้นพี่น้องเอ้ย แกงเห็ดก็ได้
ป๊าด ดอกใหญ่กว่าเห็ด กินบ่ได้เลย ดอกใหญ่หลาย
เห็ดหำฟานเหมือน
กินเลย
เห็ดหำฟานพี่น้อง มันจะแก่ดอกเนาะ ธรรมดามันสิสีขาวๆ เนาะ ดอกอ่อน
แกงส้มใส่เบิดปะ มันหมอหุ่นปะ
อยากกินดอกเดียว พี่น้องเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม เป็นกำลังใจให้หนุ่มกับสาวอีสานพี่น้องเนาะ
อย่าลืมเด้อจ้า
ไปคลิปใหม่ต่อไปเนาะพี่น้อง เดี๋ยวกินข้าวต่อก่อน เดี๋ยวเอาไว้ส่ำนี้ก่อน สิพากันกินตำบักหุ่งกับผักเล่นต่อพี่น้องเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาพ้อกันใหม่พี่น้องเนาะ บ๊ายบายครับ
บาย จ้าพี่น้อง